สวัสดีครับทุกคนเสงจากช่อง Sor_SENG_Story นะครับ วันนี้เสงนำคำศัพท์ภาษาจีนมาแต่งเป็นบทกวีภาษาไทยเพื่อให้เพื่อนๆสามารถที่จะจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นนะครับ และคำศัพท์ที่เสงนำมาในวันนี้เนี่ยก็อยู่ในหมวดของสมาชิกครอบครัว ซึ่งคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะครับก็เป็นคำศัพท์ที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานเลยล่ะ ทุกๆคนสามารถที่จะได้เจอคำนี้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เลยคิดว่า บทนี้น่าจะเป็นบทที่เพื่อนๆน่าจะได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดเลยล่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ เสงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เสงด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเสงนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เปิดมาช่อง Sor_SENG_Story เป็นครั้งแรกหรือไม่เคยกดติดตามช่อง Sor_SENG_Story เลย ปุ่มติดตามของคุณจะเป็นปุ่มสีแดงๆครับ ฝากกดหนึ่งครั้งให้มันกลายเป็นปุ่มสีเทาแล้วก็ กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่มีคลิปมาใหม่เนี่ยมันก็จะได้แจ้งเตือนไปหาทุกๆคนนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเสงนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเข้าบทเรียนกันเลย Easy Chinese 简单中文 คลิปนี้นะครับเราจะท่องกลอนไปด้วยกันทั้งหมดสองรอบนะ โดยที่รอบแรกเนี่ยเสงจะเขียนคำอ่านภาษาไทยลงไปในบทกลอนเลยนะครับ ในขณะที่รอบที่สองเนี่ยเสงจะพิมพ์เป็นตัวอักษรภาษาจีนเลย แล้วหลังจากที่จบทั้งสองรอบแล้วเนี่ยเสงก็จะมีทิ้งคำศัพท์ไว้ให้นะ ซึ่งก็จะมีทั้งตัวอักษรจีน คำอ่านที่เป็นพินอิน แล้วก็ความหมายของมันนะครับ ซึ่งเสงก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆเนี่ยจะนำไปทบทวนกันนะครับ รับรองเลยว่าได้ประโยชน์จากคลิปนี้แน่นอน ป้าป่าคือคุณพ่อ มามาหรอคือคุณแม่ เยเยคือชายแก่ เอาให้แน่ก็คือปู่ ไหนในย่าคนสวย ไม่เมยหมวยน้องโฉมตรู เจียเจียพี่สวยหรู ส่วนตัวกูแทนว่าหว่อ พี่ชายคือเกอเกอ ว่างว่างเผลอเป็นหน้างอ ตี้ตีน้องรูปหล่อ นี่แหละหนอครอบครัวเรา ในรอบที่สองนี้นะครับเซนก็จะออกเสียงภาษาจีนเนี่ยให้เป็นสำเนียงภาษาจีนมากขึ้นนะ ป้าปะ คือคุณพ่อ มามะหรอ คือคุณแม่ เหย่เหย่คือชายแก่ เอาให้แน่ก็คือปู่ ไหนไหน ย่าคนสวย แม่แม่หมวย น้องโฉมตรู เจี๋ยเจี๊ย พี่สวยหรู ส่วนตัวกู แทนว่าหวอ พี่ชายคือเกอกะ ว่างว่างเผลอเป็นหน้างอ ตี้เตี่ยน้องรูปหล่อ นี่แหละหนอ ครอบครัวเรา 生词生词คำศัพท์ใหม่ คำศัพท์ใหม่ประจำวันนี้นะครับ คำแรกนะ ป้าป่ะ ป้าป่ะ พ่อ มามา มามา แม่ เย่เย่ เย่เย่ ปู่ ไหนไหน ไหนไหน ย่า สังเกตนะครับว่าพยางค์ที่สองเนี่ยจะไม่มีเครื่องหมายกำกับเสียงเขียนอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งการที่ไม่มีเครื่องหมายกำกับเสียงก็คือให้ออกเสียงสั้นและเสียงเบาครับ แม่เม่ แม่เม่ น้องสาวหรืออหมวย เจี๋ยเจี้ย เจี๋ยเจี้ย พี่สาวหรือเจ้ หวอ หวอ ฉัน เกอเกอ เกอเกอ พี่ชาย ตี้ตี ตี้ตี น้องชายหรือที่เรารู้จักกันในคำว่าอาตีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการท่องคำศัพท์ภาษาจีนโดยใช้บทกวีภาษาไทยมาช่วย ง่ายๆใช่ไหมล่ะ ไว้โอกาสหน้าเสงจะนำสาระดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆทุกคนอีกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Sor_SENG_Story ต่อไปด้วยนะ อ๋อ แล้วเสงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย